คำถามแรกนะครับผม อ่าโอเค เฮ้ย เดี๋ยวแป๊บนึง ถือป้ายอ่ะ มันธรรมดาไปหรือเปล่าอ่ะ เราเราเอามือจับด้วยกันได้ไหมอ่ะ นิดนึงได้ไหมอ่ะ มันเหมือนมันแบบมันไม่ มันไม่แนบชิดเท่าไหร่ มัน มันต้องแบบนิดนึงหรือเปล่า อ่า ให้มันแบบรู้สึกว่าป้ายจะแข็งแรง โอเค
ป้ายมันหนักอะเนาะ
อ่ะ พร้อมนะจ๊ะคำถามแรกคือ ถ้าต้องไปซื้อของขวัญปีใหม่ด้วยกัน จะรู้สึกอย่างไร เดี๋ยวผมนับ 3 2 1 แล้วเปิดออกมานะ ถ้าต้องไปซื้อของขวัญปีใหม่ด้วยกัน จะรู้สึกอย่างไรสะ <laughs> มีคนหนึ่งแอบทำหน้ารอแล้วสามสองหนึ่งเปิดจ้าอ้าวไม่ตรงกัน ใช่ไหม
อะทำอันนี้
อันนี้คือวิลเลียมทำท่านี้เพราะว่า
ทำอันนี้ ใช่อย่างเงี้ย เพราะว่ามันควรจะเป็นของที่แบบว่า
ตกใจ
ตกใจ
อ่า
เออ แล้ววิลเลียมเอ้ยแล้วเอสอะ
ผมทำท่านี้
เพราะว่า
น่าจะตื่นเต้นนะครับ
อ๋อ
อ๋อ
ตื่นเต้นก็เลยแบบว่าแอบยิ้ม แอบแลบลิ้น นิดนึง
แต่ทำทำไมอีกรอบนี้ทำไม
จริง ๆ ก็ยิ้มแหละ แต่ว่าแลบลิ้นนี่ภาพบังคับ
อ๋อ ก็แสดงว่าเวลาได้ของขวัญจากคนที่เราชอบแล้วเนี่ย
อ๋อ
เราก็รู้สึกยิ้ม รู้สึกมีความสุข ใช่ไหมล่ะ
ครับ
<laughs> ใช่
ผมก็เลยตกใจไงแบบของแบบไม่คืออย่างเออวันเกิดปีที่แล้วเขาให้ของผมแบบตกใจมาก ใช่
อ๋อเหรอ ให้อะไรอ่ะ
ให้ให้แว่น
อ๋อ แล้วทำไมตกใจอ่ะ
ไม่ผมพูดมาพูดแบบพล่อยๆอ่ะได้พูดพล่อยๆปะ
อ่า พูดพูดพูดไปเรื่อยอย่างเงี้ยเหรอ
พูดพล่อยๆอาจจะอาจจะไม่ใช่ อาจจะยัง
พูดอะไรลอย
พูดลอยๆพูดลอย
พูดอะไรลอยๆใช่แล้วก็แบบ
พูดลอยๆ ว่าอยากได้แว่นอยากได้แว่น
ใช่ ใช่อะไรยี่ห้อยี่ห้อนี้อะไรอย่างเงี้ยแล้วอยู่ดีก็แบบมาเลยปรากฏตรงหน้า
อ่าอ่าอ่า มาเลยเราก็เลยเป็น reaction นี้เลย
reaction นี้เลย
ๆอ๋ออ๋ออ๋อ
อ๋อแล้ว
ใช่
เฮ้ยไม่เหมือนกันเลยนะเนี่ย
อ่ะ
ไม่เหมือนกันเลย
ไม่เหมือนกันคือ
ตอนที่พี่ได้ของขวัญพี่ไม่เห็นได้พูดอะไรเลย
มันตื้นตันมันอยู่ในใจหรือเปล่า
เออ วิลเลียมแล้วแล้วแล้ว
ไม่หมายถึงว่าไม่ได้พูดอะไรก็ได้ไง
อ๋อ ไม่ผมยินดีจะให้
อ่า ไม่พูดอะไรก็รู้ใจกันแล้วไง เออแล้ววิลเลียมนี่คือของขวัญปีใหม่เมื่อสักครู่บอกว่าตกใจใช่ไหม
ครับ
ครับ
แล้วอยากได้อะไรอ่ะ เออ
อยากได้อะไรหรอ
ฮะ
รู้ก็อยากได้เอสอย่างเดียว
ว้าว
ถ้าอยากได้จริงเหรอ ตอนนี้ยังไม่มีแล้วครับ
อ่า
เดี๋ยวเขาจะ create ออกมาเองก็ได้
อุ้ยไม่คือที่ถามเผื่อว่าอาจจะได้ ฟังให้ดีนะ ถ้าต้องจับคู่เต้นเพลงคริสต์มาสบนเวที จะรู้สึกได้ยากแน่ยากยากยากจะรู้สึกอย่างไรอ้าวเอาล่ะมีมีใครเริ่มมีการ เออ เริ่มมีการบิวแล้วนิดนึง คนหนึ่งเริ่มบิวแล้ว อีกคนหนึ่งยังคิดอยู่ว่าจะยังไงดีนะ เต้นเพลงคริสต์มาสบนเวทีเราต้องเต้นคู่กันด้วย มันจะรู้สึกยังไงอ่ะพร้อมไหมจ๊ะ ถ้าพร้อมแล้วนะครับสามสองหนึ่งเปิดจ้า
ไม่ไอเนี้ยคือแบบเขิน
เออ
ไอเนี้ยอะไรไอเนี้ยอะไรเนี่ย
อันนี้เขินยัง อันเนี้ย
เขินแล้ว
นี่เขินเหรออันนี้เหมือนเศร้าไหม
เขิน ไม่เศร้า
อันนี้เศร้าหรือเขิน
เข
เขินเหริอ
น
เห็นไหม
แต่อันเนี้ยอะไร
อันนี้เหรอ
อันเนี้ยอะไรเออ
อันนี้คืออันนี้คืออะไร
อันเนี้ยอะไรอยากรู้สุด
อันนี้แบบเขิน
อ๋อโอเค โอเค โอเค ลืมลืมลืม
อ๋อสลับฝั่งสลับ
เขาบอกว่าเราต้องเปลี่ยนแบบ position บ้าง
อ๋อ
ไม่เราอาจจะไปฝั่งนี้นิดนึงไหมนิดนึงนิดนึง อ่า นิดนึงได้ไหมได้อยู่ฝั่งนู้นรอแป๊บนึงนะลูก โอเคอ่ะ <laughs> โอเคนะ bestie ทุกคนนะครับคำถามที่สามนะครับสองหนุ่ม เตรียมตัวให้ดีนะคำถามคือ ถ้าจะต้องกินข้าวที่อีกคนเนี่ยทำให้ทุกวันจะรู้สึกอย่างไร เอ้ย มันยังไงดี
ได้ละได้ละได้ละ
มันยังไงดีนะ เอาละพร้อมไหมจ๊ะ ถ้าพร้อมแล้วสามสองหนึ่งมา เอ้
ใช่ปะ
ย
อันเดียวกันปะอันซ้าย
เหมือนกันเสียงปรบมือหน่อยแล้้ว
เย
ไหนทำหน้าเขินยังไงทำไมสิ
เขาเขิน
อ๋อปกติไม่เห็นทำอย่างนี้เลย
ปกติทำไง
ฮะ
ปกติทำไง
ปกติจะยิ้มยิ้ม
ไม่ปกติก็จะยิ้มยิ้มเก็บเก็บไว้แหละ แต่ว่าอีโมจิมีให้เลือกแค่นี้
อ่า เออ ก็เลยต้องเขินแบบอย่างนี้นิดนึงแล้วเอสล่ะครับลูกเมื่อสักครู่ทำยังไงนะเขินเราอะ
เออ ใช่ใช่
ผมก็
ไม่เห็นหนอไหนไหนฝั่งนู้นไหนฝั่งนู้นไหนเขินยังไงอะ
อะ อะไรนะไม่ใช่หรอ อ๋อไม่เห็น
ไม่เห็น
ไหนลองเรา
ก็ไม่ใช่วิลเลียมไง ก็เลยไม่เห็น
นี่ ฉันอยากจะบอกคุณเธอว่า
จบ
ขอมากไปนะครับ
ฉันรู้สึกว่าตอนนี้โลกเขามีแค่สองคนจริง อันหนึงเป็นหน้าเศร้า อีกอันหนึงเป็นหน้าโกรธ เออ
ทำยังไงก็ไม่เหมือนเลยวะ ยากเกิน
อ่ะ ฟังให้ดีนะครับคำถามของเราคือ ถ้าโดนอีกคนแกล้งเอาของขวัญไปซ่อน จะรู้สึกอย่างไร อ่า
แบบได้ได้แล้วได้ของขวัญแล้วใช่ไหมแต่ว่าเอาไปซ่อน
ใช่ คือให้ไปแล้ว แล้วปรากฏว่าเอ้ยแอบเอาไปซ่อนอะไรเงี้ย เออ เอาละ เอาละ คนหนึ่งมีการทำหน้าเรียบร้อย อีกคนหนึ่งยังคิดอยู่นิดนึง เรื่องนี้เขาทำแล้วไม่แน่ใจนะ เอาละ พร้อมนะ WilliamEst สามสองหนึ่งมา
อันไหนอะ
ฮะ
อันไหน
อันนี้ทำไมอ่ะ
ไม่ อันไหนอันเนี้ย
เมื่อกี้เอสทำมาไหนลูก
ผมทำแบบนี้
อันนี้เหรอ
อันอันแรกเหรอ
เอออันแรก
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ อัน อันนี้เหรอ
อันอันนี้ครับใช่
อ๋อ
ไม่จริงไม่จริง ไม่จริง
อะไร
คุณห่วงของจะตาย
อ้าวแต่ถ้าเป็นของที่คุณให้มันก็ยังเป็นของคุณอยู่ไง
ไอ
อ๋อ
้
ถ้าแบบเป็นของที่เราให้เราให้กัน
เออ
อ๋อ งั้นอยากเปลี่ยนละ
เอาแต่มันไม่คูณก็อันนี้ก็ได้หนูนะ
เอ้า จะโกรธเหรอ
เออ
ไม่กดแล้วไงไม่กดแล้ว ถ้าเป็นของพี่พี่ให้
เอาเมื่อกี้น่าโกรธเหรอ
ไม่เอากดแล้วนะเมื่อกี้ พยายามที่สุดแล้วเมื่อกี้กดมาดูกดปะ
เอาเหรอ
โกรธแบบโกรธแบบน้อยใจ
นี่เคยเห็นหน้าโกรธกว่านี้นะ
โกรธแบบน้อยใจ
อะไรนะ
เคยเห็นหน้าโกรธกว่านี้นะ เมื่อกี้ยังไม่โกรธ
ไม่ค่อยโกรธใครอ่ะ
เออ แต่เมื่อสักครู่บอกว่าคือโกรธนิดนึงเพราะว่านึกว่าเป็นของขวัญคนอื่นใช่ไหมแต่ถ้าเป็นของขวัญของเอสล่ะ
ใช่ใช่ใช่ ก็ช้อยเดอะพีเอสเลยครับใช่
ไหนแล้วหน้านี้มันเป็นยังไงเอ่ย
อันนั้นแรกใช่ปะ
เออ เออ
แหม อยากดูเลยนะ
เออ
แล้วเอสอะ
อะไรนะ
เอสเมื่อกี้ทำยังไงอันเนี้ย
ผมทำอันนี้ครับ
เออ
ไม่รู้อ่ะ ผม facial expression ไม่เก่ง
อ๋อ
อ๋อ เป็นคนไม่ได้แสดงออกทางว่าเรา <laughs> อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งแอบดูเหรอ แอบดูเหรอ เออ เอาละมาทุกคนพร้อมขยับได้อีกนิดนึงนะครับผมขยับได้นิดนึง เออใกล้ชิดได้อีกนิดนึง เอาละทุกคน นับถอยหลังพร้อมกันนะครับผม on five let's count down together let's see how they gonna feel alright.